สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หัวหน้าคณะหมอลำเคลื่อนไหว นก พงศกร หัวหน้าหมอลำเสียงวิหค โพสต์ครั้งแรก หลังยูกิไหทองคำ ออกจากวง ต้องบอกว่าล่าสุด นก พงศกร หัวหน้าหมอลำนามวิหคนั้น ก็ได้โพสต์แล้วครั้งแรก หลังยูกิไหทองคำ ประกาศออกจากวง เรียกได้ว่าแฟนๆต่างช็อก เมื่อนางเอกหมอลำเสียงวิหค อย่างยูกิเพ็ญผกานั้น ได้ประกาศลาออกจากหมอลำเสียงวิหค โดยระบุข้อความผ่านโซเชียลว่า สี่ ปีที่ผ่านมา หนูขอขอบพระคุณประสบการณ์ และมิตรภาพดีๆ จากหมอลำเสียงวิหค ขอบคุณบอสทั้งสามที่ให้โอกาส ขอบคุณแฟนคลับ แฟนเพลงทุกๆท่าน ที่คอยเคียงข้าง เป็นกำลังใจ และคอย support หนูมาโดยตลอด มาถึงวันนี้หนูคิดว่าหนูทำดีที่สุดแล้ว จริงๆการทำงานบนความอึดอัดใจบางอย่าง และปัญหาหลายๆอย่างที่หนูต้องเจอ ทำให้หนูไม่สามารถไปต่อได้ หนูเชื่อว่าทุกคนล้วนมีเหตุผลเป็นของตัวเอง หนูเองก็มีเหตุผลของหนูเช่นกัน จากวันนี้คงเหลือแต่ความทรงจำค่ะ และล่าสุดนก พงศกร หัวหน้าหมอลำเสียงวิหคนั้น ก็ได้โพสต์แล้วครั้งแรก หลังยูกิไหทองคำ ออกจากวง โดยนก พงศกรนั้นก็ได้โพสต์ภาพถือช่อดอกไม้ พร้อมกับระบุข้อความสั้นๆว่า พวกเรายังอยู่นะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ